สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับRoblox a dusty trip ตอนที่ 3 กับพวกเราครับ ผมไว้ฮะ
ดีค่ะ
โอเคฮะ ก็วันนี้เราจะไม่ต้องซ่อมอะไรมากมายเนาะขึ้นรถแล้วก็เดินทางเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เขาเจออะไรอ่ะ ทะเลทรายเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับพวกเรา เฮ้มีข้อความซ่อนอยู่ด้วยแฮะ ไป พร้อมเดินทาง ปิดตู้รอบนี้เอารถตู้นะฮะ
เปิดไงอ่ะ
กดเปิดมือเปิดเดี๋ยวเอามือเปิดเอามือแง้มออก
อ๋อ
โอเค ดึงเบรกมือก่อน
โอเค เย้
เดินทางครับทุกคน รอบนี้พวกเราจะอยู่ให้ไกลจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ถูกไหม
ถูกค่ะ แต่ขอไกลกว่าสอง part ที่แล้วนะคะ
โอเค ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เขาจะใช้สูตรก็คือดับเครื่องแล้วให้เครื่องไหล
เฮ้ย
ไอเดียดีปะไอเดียดีปะ
เฮ้ย
อ่ะ
ฉลาดนะเนี่ย genius สุดๆถูก
เราก็จะไปได้ไกลขึ้นใช่ไหม ไปไหลไปไหล สตาร์ทหน่อยสตาร์ทหน่อยเพื่อเพิ่มแรงกำลัง
แต่อาจจะช้านิดนึง
ไม่นิดไม่ช้าไม่ช้าไวอยู่ไวอยู่โอเคไปปึ๊บเรา stop รถปล่อยไหลนี่
เฮ้ย
เป็นไง
เอ้ยประสบการณ์ทำให้เราเติบโต
ใช่อย่างน้อยเราก็น่าจะไปได้ไกลขึ้นนะรอบนี้ ตาร์ทไปต่อไปต่อไปต่อ
มันคงไม่กินน้ำมันมากกว่าใช่ไหม
ไม่เขาว่าไม่เขาว่าไม่
หรอ
ใช่เขาน้ำมันไม่ใช่ถ้าไม่ลดเลยนะรู้ป่ะ
เนาะ
ดับเครื่องนี่
เลิศเกินอ่ะ
เป็นไง
แล้วเธอจำได้ไหมว่าเราผ่านกันมากี่เมตรละตอนที่เราเล่นมา
ตอนนั้นไกลสุด 1,200 เมตรตอนที่เจอร้านลุงอะไรสักอย่างหนึ่งที่โดนยิงอ่ะกินได้ด้วยว้ายว้ายว้าย เธอ
อืม ทั้งนี้เขาขอ confirm
ว่า
1,299 เมตร
<laughs> โอ้เยอะกว่าเดิมหน่อยเดียวเอง
<laughs>
ไป หวังว่าเราจะไม่โชคร้ายเจอพายุซะก่อนนะ เนี่ยเธอดูสิยังไม่ครึ่งถังเลยจะ500 เมตรกว่าๆแล้ว
อืม
เขาจำได้วันนั้น1,000 เมตรมั้งแป๊บเดียวหมดเลยอะ1,000 เมตรคือน้ำมันหมดพอดีตอนหนีออกจากไอ้นั่นน่ะพายุทะเลทรายอะ หุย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 
เฮ้ยทางด้านซ้ายมือ
ทะเลทรายมือครับเหมือนจะเป็นโกดังนะฮะหวังว่าจะไม่ใช่ร้านของลุงคนนั้นนะแต่ถ้าทางดูเหมือนยังไงไม่รู้ฮะ
เฮ้ย
เธอ เขาวิ่งมาจะ 1,000 เมตรแล้วน้ำมันเขายังไม่ถึงครึ่งถังเลย
ฮะ จริงดิ
โอ้
แล้วเราใช้น้ำมันอะไรอ่ะ
ดีเซลเอ้ยใช้แก๊สใช้แก๊ส
เฮ้ยร้านนั้นอีกแล้วเราอย่าไปหยิบของมั่วตัวนะ
เฮ้ย ร้านนั้น ใช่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 โอเคเบรกก่อนเบรกก่อน โอเค
เว้ยพายุ
เอาไงอ่ะ
พายุมาพายุมา
เข้าไปอยู่ก่อนเนาะเอ้ยมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น
อะโอ้ยตกใจหมดเลย
อยู่ในรถรอก่อนไหม
เฮ้ย มันจะ
โหดีนะเราไม่เข้าไปอ่ะเธอ ทำไมรถเราสั่นขนาดเนี้ย
นั่นน่ะดิ พายุอะดิ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าพายุทำให้สั่นหรือแกฟ้า ไม่รู้ว่า พายุทำให้สั่น หรือแกฟ้า
ทำไมฉันรู้สึกว่ารถเราสั่นแรงขึ้นเรื่อยๆ
เราทนไว้อยู่นิ่งๆไว้
เอ๊ะ ทำไม
ถ้าเรา
พายุมันดูเสียงดังขึ้น
ฮะ มันกำลังมาแล้วก็ผ่านไปหรือเปล่า เธอเอางี้เธอไปจอดหลังร้านได้ไหม
เหรอ ตรงนี้แหละ
เฮ้ยเงียบแล้วเงียบแล้วใช่ไหม
ยัง
ถ้าเราลงไปอ่ะเขาว่านะ เราลอยละลิ้วแน่
เขาไม่เห็นพายุแล้วนะทำไมรถยังสั่นอยู่เลยอ่ะ
เธอก็ลองลงไปดูดิ
ไม่เอาแต่ลุงคนนั้นคือชิลมาก
ลุง
คืออยากลงไปคุยกับลุงมากเลยแต่เดี๋ยวรอให้มันไปก่อนรอให้พายุสงบก่อน
โกวิทปิวอ่ะ
<laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ โห
โอ้โห
น่ากลัวจังไหนบอกปลอดภัยที่สุด
พายุสงบแล้วนี่
สงบแล้ว
ไปลงไปหาลุงกันดีกว่า ลงมาแต่อย่าขโมยของลุงนะ สวัสดีครับลุง
โอเค
เฮ้ยมาอย่างไหนกันอ่ะ
เออ
ผมเพิ่งซ่อมรถแล้วก็มานะลุง เหรออยากซื้ออะไรอ่ะเข้ามาเลือกนะแต่อย่าหยิบมั่วล่ะ ครับ
ลุงหนูเข้าไปในนั้นได้ใช่ไหมอ่ะ
เข้าได้เราคุยกันไหม
โอ้โหลุง
อ๋อนี่มันเอาของมาขายได้ด้วยเธอแต่เราไม่มีตังค์ว่ะ นี่ไง
เรามีฝา
โจรจะต้องโดนยิง ลุงผมขอกินฟรีก่อนได้ไหมอ่ะ
ว้าย
ไม่ได้เฮ้ย ทำไรอ่ะ เอา
อ๋อเช็คเงินในบัญชี
อ๋อของซื้อของขายอ่ะช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีพายุทรายก็เยอะคนไม่ค่อยผ่าน งั้นเราไปดีกว่าเธอเสียเวลาอาหารเราจะหมดแล้วว่ะ
จริงเราไม่มีอะไรมาแลกเลยอ่ะ
แอบขโมยมะเขือลุงไหม
เอาเพื่อนหนูไปได้ไหมคะ
เฮ้ยอะไรเราไป เร็วไปเร็วไปเร็ว เป้าหมายเราคือไปให้ไกลกว่าเดิมงั้นเจอกันนะลุง โชคดีเดี๋ยวเจอกันข้างหน้า เอ๊ะ
หน้าอะไร
ลุงเขาบอกเจอข้างหน้าวะ
เฮ้ย
แปลกๆ
ลุงมีหลายสาขาไง
<laughs> น่าจะหลายสาขา เธอดูสิน้ำมันยังไม่ถึงครึ่งถังเลยอะวิ่งมา1,000 เมตรแล้วอะ
เลิศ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 
เลิศปลาเลิศเลยค่ะแม
เลิศเก่ินหน้าคุณนา
เลิศนะคุณนา
ใช่เลิศเกินนะคุณนา
เดี๋ยวดับเครื่องก่อน โอ้โห โคตรเซียนนะเซียนเกิน
นี่นะ คนฉลาดอะ
ใช่ครั้งที่แล้วเรา1,200 เมตรใช่ป่ะนี่เรากำลังจะ1,200
อืม
เมตรแล้วเรียบร้อยฮะ พวกเรามาไกลกว่าเดิมหน่อยแล้ว
ว้า ย
ไปต่อไปต่อไปต่อ
แล้วจำได้ไหมเนี่ยน้ำมันอะไร
น้ำมันแก๊สใช้แก๊สเขาไปดูมาแล้วคอมเมนต์เพียบเลยบอกว่าพี่น้ำมันมันจะแยกกันนะอย่างเครื่องยนต์เนี่ยจะใช้น้ำมันชนิดนี้หม้อน้ำก็จะใช้น้ำ
อืม อืม
ส่วนน้ำมันก็จะใช้เป็นแก๊สที่เติมอะไรเงี้ยไปดูมาแล้ว
อื
คอมเมนต์เพียบเลย
ม ขอบคุณนะคะ
ใช่
สำหรับคอมเมนต์เฮ้ยทางด้านซ้ายมืออะไรอะ
เฮ้ยเจอ เขาว่าเขาเหมือนจะเจอสาขาสองของลุงไงไม่รู้อ่ะ
สาขาสอง
ใช่ไหมคิดเหมือนกันปะ
คิดว่าใช่นะแต่ไม่มีอะไรไปแลกอะ
เดี๋ยวเลี้ยวสิ
ไอเชอเดะ
เอ้ยเป็นไงบ้างบอกแล้วเดี๋ยวจะเจอกันสาขาสอง ยังไม่มีตังค์เลยลุง ขอลงไปดูของในร้านได้ไหมอ๋อก็ได้นะมาเตะมาเตะไปดูของในร้านเอ้าโห
สาขาสองหรือเราวนมาที่เดิมอะเธอ
ไม่สาขาสอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธออย่าไปหยิบอันนั้นนะอยู่ๆมันก็ล่วงมาเหมือนให้เราจะหยิบอย่างนั้นอะ
ไม่หยิบ จริงเหรอ
อย่านะ
ล่วงมาเหมือนจะให้หยิบ
อย่า
เฮ้ยมือเขาไปจับเองอะถอยถอยถอยอย่าเข้าใกล้
อุ้ยอย่าไปจับว่
มือเขาไปหยิบเองเฉยเลยอะ
ไปดีกว่า ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยเกือบได้ลูกค้ารายใหม่แล้ว
แค่แตะเฉยๆ
<laughs> เสียดายพวกมันฉลาดนะเหรอไปแล้วไอ้ลุงนี่มันเหลี่ยมอะ เฮ้ยลุงมันเหลี่ยมไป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 
จริง แป๊บนึงขึ้นรถไม่ได้อ่ะ
ต้องเปิดประตูก่อน
อ๋อลืม
โอ้โหปิดประตูด้วย
แปะ
ไปแล้วลุงอย่ามาหลอกผมอีกนะทีหลังอ่ะโชคดี เดี๋ยวเจอกันสาขาหน้า ไอ้ตาลุงนี่มันนะ เอ๊ะทำไมรถไม่ขยับอ่ะ
เดจาวูสุด
เหมือนรถมันติดอ่ะ
ๆลุงปักตะปูเปล่า
ก็ไม่ติดนี่นะ ต้องถอดล้อใช่ต้องถอดล้อก่อน โอ้จะมืดแล้วด้วย ว่าจะพักแถวลุงก็ไม่ work อ่ะลุงเหลี่ยมขนาดนี้
โอ้ยเธอดูดิยิ่งตอนกลางคืนลุงน่ากลัวมากอ่ะ
โอ้ยหลอดไว้อย่าขำตกใจนึกว่าลุงขำไปเร็ว
<laughs> อ๋อเสียงลุงอะไรน่ารักขนาดนั้น รอด้วยรอด้วย
ปิดประตูปิดประตู
เธอ
โหมืดขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ไม่มีไฟฉายเลย
ใช่
ไฟรถเราก็มีอยู่ไฟเดียวอ่ะ
มันเปิดไม่ติดด้วยไฟรถอ่ะ
แล้ว
โห
หิวแล้วด้วยนะเนี่ย
ข้างหน้าต้องมีของให้กินบ้างแหละ โอ้โหมืดอย่างนี้เลยเหรอก่อนหน้านี้เราไม่เคยเล่นมืดขนาดนี้อะเนาะ
นั่นน่ะสิ
โอ้ย
มองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยบ้านคนมั้น่ะ
ไหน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 
ใช่ป่ะซ้ายขวามือเมื่อกี้แวะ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 
เฮ้ย ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยจริงด้วย ต้องมีเจ้าของอยู่แน่เลย
เอาไงดีอะ
เดี๋ยวเขาไปเอาไปบวกให้
ลง เราต้องหาของกินก่อนนะเธอ
มาเดี๋ยวเคลียร์เอง ใช่เดี๋ยวเคลียร์เอง
แป๊บนึงนะ
มีคนอยู่หนึ่งคน
แป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ยมันดึงเบรกมือไม่ได้อะครับ ไม่เป็นไรมั้งโอเคเปิดประตูทิ้งไว้แล้วกันเผื่อต้องหนีมีอาวุธไหมหาอาวุธตีดิหาอาวุธตีมีสองคนเลยมีสองคนมีสองคน
เดี๋ยวเขาไปหาอาวุธ
มีหลังบ้านคนหนึ่งเดี๋ยวเขาล่อให้ก็ได้เดี๋ยวเขาล่อให้
เตอะ
เฮ้ยพวก สวัสดีครับ เฮ้ยเหมือนเขาจะไม่ไล่เราอะ
เฮ้ยมันไล่อะไล่อะไล่เขาอะ
ใช่หรอเฮ้ยมีถังน้ำมันด้วยหรอ เฮ้ยพายุเข้าบ้าน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ เข้าบ้านอ้า
เฮ้อ
อ้าไอตัวนี้มันกัดอะ
เธอแล้วรถเราอะ แย่แล้วเฮ้ยรถ
เธอเปิดประตูทิ้งไว้เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถยังอยู่รถยังอยู่ โอ้โหพายุมาอย่างนี้เลยแล้วตอนพายุมาเราเจ็บด้วยนะ
เธออย่าขยับเลยนะยิ่ง
ทำไมอะ
ไอตัวนี้มันไม่กล้ามาหาเขาเพราะมันโดนลมเหมือนกัน
มันล็อกตำแหน่งเธอแต่เหมือนมันติดกำแพงอ่ะ เขาเจอเศษเหล็กตรงนี้ด้วยว่าจะเก็บกลับไปขายซะด้วยแล้วก็มันมีน้ำมันด้วยอ่ะ
เอามาทุบหมอนี่ก่อนได้ไหมอ่ะ
ทุบได้หรอ
ได้หมดแหละอะไรก็ทุกอย่างเป็นอาวุธ
โอ้แต่เขาเริ่มหิวแล้วอ่ะ
เธอเห็นเขาเปล่า
เห็
เขาก็หิวแต่ที่นี่ไม่มีอะไรกินเลย
น ใช่
เขาเริ่มหิวแล้ว
อดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะรีบ พายุหมดเฮ้ยหมดแล้วเธอรอนี่นะเธอรอนี่มันตามเธอมันตามเธอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาจะไปเติมน้ำมันรถน้ำมันอะไรอ่ะเดี๋ยวเช็คก่อนนะ เติมได้ไหมก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหไม่ได้เธอปั๊มน้ำมันเจ๊งหัวใจมัน ไม่ดีแล้ว
เราไปรีบไปที่อื่นไหมเขารู้สึกที่นี่มันไม่โอเคเลยอ่ะ
ไป แต่ช่วย
ไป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 
เอ้ยมันเติมได้ปะเนี่ยมันเป็นสายปะ
มันเป็นสายแต่ไม่รู้เป็นแก๊สหรืออุ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไป เร็ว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 
ไปเถอะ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  ที่นี่มันไม่ค่อยมีทรัพยากร
ไปเร็วไปเร็ว
เออเร็ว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 ไปเลยเร็ว
<laughs>
เอ๊ะเรามาทางไหนอะ
เราไปมาทางซ้ายทำไมรถเราช้าจังอะ
เฮ้ย มีอะไรเล็กๆอยู่อ๋อไม่ใช่ก้อนหิน
เฮ้ยมันขึ้นว่า hunger เขาบวกเป็นรูปบวกอะ
เหมือนกันเหมือนหมายความว่าเราหิวมากๆไง
เนาะ
ใช่
แย่แล้วต้องหาอะไรกินแล้วล่ะ
เรากำลังจะตายในไม่ช้า
เราจะไม่ตายเว้ยเธอเราจะไม่ตาย
มีป้ายอะไรไม่รู้
ตอนนี้พวกเรามาได้ไกลถึง 2,000 เมตรแล้วนะฮะเยอะจากครั้งที่แล้วมากๆเลย
ว้าว หุยข้างหน้าทางขวาเธอเห็นไหม
เฮ้ย เห็น
เราอาจจะรอดแล้วก็ได้
ไม่ใช่ลุงสาขา3เหรอ
<laughs> ลุงงั้นเอาเล่มหนูไปเลย
เขารู้สึกว่าจะเป็นลุงสาขา3ไงก็ไม่รู้
ถามจริง
แวะหน่อยแล้วกัน
ขอของฟรีหน่อยเถอะ
เฮ้ย ไม่ใช่ลุงไม่ใช่ลุงแต่เป็นบ้าน3บ้าน2ชั้นน่ะหลังใหญ่มาก
โอ้เธอรีบหาของกินแล้วรีบกินก่อนนะ
เธออย่าเพิ่งนะดูก่อนนะดูก่อนนะ มีอะไรปลอดภัยปะ
มีคนอยู่ในนั้นไหม ไม่โอ้โหเห็นเงาเปล่า
โอ้ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไรเป็นไรเป็นไร
เอางี้เขารอให้อ่ะเธอไปหาของกินหน่อย
โอเคโอเค เราหิวจะแย่แล้วอะ
เฮ้ยมันอยู่ในบ้าน อุ้ยมีพิซซ่าด้วย เปิดประตู
ประต
มันมาแล้วทางขวามันมาแล้วทางขวาเธอหนีก่อน
ู โอเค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  เธอเข้าไปเธอเข้าไปเธอเข้าไปมันมีอีกตัวหนึ่งนะ
ได้ได้
ต้องหาอาวุธกระทืบต้องหาอาวุธตี เขาล่อให้เขาล่อให้ ถอยไปถอยไปถอยไป
มันมีอีกตัวหนึ่งข้างในอ่ะ
เธอถอยเธอถอย
มีอีกตัวในนั้นอ่ะ
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
มีอะไรกินอ่ะ
ขนมปัง
อีกติ่งเดียวอีกติ่งเดียว
เปิดประตูเปิดประตูไม่มีของกินเลยอ่ะ โอ้ยไปไปไปเธอเอาอย่างอื่นไปดิเอาไปกันไปเอาอย่างอื่นไป
โอ้ยหิวแล้ว
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะไม่มีอะไรกินเลย
หิวแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถเธอจะตายแล้วขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถเร็วเร็วเร็ว
ไปเร็ว
โอ้ยทรมานเกินอะ ไม่ รอบนี้พวกเราจะอยู่ให้ไกลจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ถูกไหม
ถูกค่ะ แต่ขอไกลกว่า2 part ที่แล้วนะคะ ครั้งนี้เขาขอ confirm
ว่า
1,299 เมตร เลิศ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 เขาเริ่มหิวแล้ว
อดทนไว้อดทนไว้
เรากำลังจะตายในไม่ช้า 39 Robux
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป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 
ใจ Robux ทำไมเขาก็หิวอยู่ดี หิวเหลือติ่งเดียวอ่ะ
<laughs> เราต้องรอดที่เธอเรามาตั้ง 2,400 เมตรแล้วนะ น้ำมันครึ่งถังคงต้องรีบแล้วล่ะเพราะเธอหิวงานต้องเร่งเครื่องแล้วล่ะ เธอเหลือติ่งเยอะไหม
เหลือติ่งทองด้วยแหละ
ติ่งทองคืออะไรอ่ะ
เธอเสีย Robux ไง มันเลยให้ติ่งทองมานิดนึง
อ๋อ มัน <laughs> อยากเห็นอะถ่ายรูปให้ดูหน่อยนะมี save point ไหมเนี่ยมีจุดแวะพักไหมอาหารเขาก็จะหมดแล้ว เกือบจะครึ่ง H แล้วอ่ะเขาว่าเราผ่อนเครื่องไม่ได้แล้วล่ะ คงต้องมุ่งอย่างเดียวเฮ้ยอะไรเหลืองๆอ่ะอ๋อตกใจพระอาทิตย์ขึ้น ตอนนี้เราประหยัดน้ำมันไม่ได้แล้วครับเราต้องรีบหาอะไรกินอย่างด่วน
น้ำมันเหลือเท่าไหร่
น้ำมันเหลือครึ่งถังแต่เขาอะหิวมากแล้วตอนเนี้ย
ยังได้อยู่
เฮ้ยเมื่อกี้เขาเห็นอะไรอยู่ที่พื้นไม่รู้แต่เขาไม่ทันละเบรก
เป็นเศษรถยนต์ไม่เป็นไรหรอก
โอเคโอเค
ไม่อะไรเท่าไหร่
โอ้ยเขาติ่งแล้ว
เธอ ฮึบไว้
ได้โปรด
เธอต้องหากินก่อนเขามีขีดทองอยู่
โอเคได้โปรดได้โปรด
เธอ เขาเหมือนเห็นอะไรข้างหน้าด้วยแหละ
Robux อันนี้ตู้ Robux ตู้ Robux ไม่ไหวแล้วเขาจะหมดแล้วได้โปรดอะไรก็ได้
ขวาขวาโอ้โห เธอทนไว้ก่อน เธอขับไว้ เธอขับไว้
อะไรก็ได้
เธอฮึบ
ฮะ ปิม
ฮึบ
ปิม
ฮึบ ฮึบไว้
ฮะ please
นึกถึง อย่างอื่นอย่านึกถึงของกิน
please เขาไม่เห็นอะไรเลยเขาปิมเขาทีเดียว
ฮึบ เอางี้เธอกดโทรเธอกดโทรไหมเผื่อมันจะถูกกว่า
ยังเฮ้ยหมอกลงหมอกลง
สั่งอาหารน่ะ
เฮ้ยแต่เหมือนเขายังไปได้เธอเขายังมีอยู่ปิ๊งหนึ่งปิ๊งหนึ่ง
โอ้โห สั่งอาหารไปก็เท่ากับการซื้อขึ้นมาใหม่
ถ้าเราสั่งอาหารเราจะได้อะไรปะ
ได้49 Robux ว้ายตกใจอ่ะ
แป๊บนึง
เฮ้ยเครื่องเป็นไรอ่ะ
แย่แล้ว
ฟ้าผ่าเหรอ เอ้ยว้ายว้ายว้ายเออน่ากลัว
เครื่องมันร้อนเธอ เมื่อกี้เขาชนหิน
ฮัลโหล
มัน
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอออะไรอ่ะ
โอ๊ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ไฟดูดเหรอ ไม่ใช่อะไรไม่รู้
airdrop ลงหัวแล้ว bug ตาย ถามจริง49 Robux
airdrop ลงหัว
airdrop ลงหัวเอ้ย airdrop ลงหัวก็เลยตาย
เธอก็เจอโดนัทแล้ว
What เป็นยังไงอะเธอตายปะ
เธอมีของกินด้วยไม่ตายไม่ตาย
โอเค พลัง Robux มาแล้วเขามาแล้ว กินกินกิน
เธอเขาแกะกล่องให้ละ
เธอแล้วรถเราเป็นอย่างนี้เราจะไปต่อได้หรอ
ไม่รู้
เธอหิวไหมเธอกินดิ
แต่ชีวิตต้องอนาถแค่ไหนอะเหรอ airdrop หล่นหัว
เธอกินดิกินดิกิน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 เลยเขาได้ครึ่งหลอดละ
โอ้ยเขาอิ่มแล้วเนี่ย
บนนั้นมันนี่เอาละอิ่มแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเราทำยังไงอะ
มันมีวิธีอยู่เห็นบอกนะ
ยังไง
ดันได้ไหมอะ
โอ้โห วิ่งเหรอ
ไม่ได้ รถคันนี้มันจำเป็นต่อเรา
เราจะไปยังไงอะ
โอ้ยเหน็บกินอ่ะ
ลองดิลองขับดินึงนะ มันน่าจะไปได้อยู่ดิ คือ airdrop มันลงหัว รถสตาร์ทไม่ติดแล้วด้วยเธอต้องวิ่งแล้วล่ะไปแล้วได้ไม่เสียอาหาร สู้ๆหยิบพวกเศษรถไปด้วยเผื่อขายได้ หยิบเครื่องไปแล้วกัน
หยิบประตู
เขาหยิบเครื่องไป ไป <laughs> อย่างน้อยก็มีอะไรไปขายตรงนู้น
ว่าแต่ทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้นี่ คือทางไหนที่ไปได้เมตรมันจะเพิ่มไง
อ๋อ
โห คือมัวแต่สั่ง supply อะเมื่อกี้ แล้วฟ้ามันผ่าพอดีเลยก็อาหารที่มันหล่นลงมาไง
supply คืออะไรอะ เอ้าเธอสั่งเหรอ
เขาสั่งไป49 Robux แล้วสั่งมาไม่ทำไรมันฆ่าเราด้วยอ่ะ เขาก็เลยต้องเสีย Robux อีกหนึ่งอันน่ะ แล้วรถก็พังเพราะ Robux เลยอ่ะ โอ้โห
ชีวิตอ่ะ
เสียในเสีย
เฮ้ยข้างหน้าทางซ้ายมี
ใช่ใช่เห็นเหมือนกัน มี mutant อยู่ข้างบ้าน
เดี๋ยวเขาลองเอาอันนี้ทุบเอ้ยลองเข้าอีกฝั่งหนึ่งเลย
เธอเอากระเป๋าวางพื้นก็ได้นะ
มันมาละมันมาละ
เอาวาง พื้นไว้ มีสองตัวเลยอ่ะ
เธอเลือดมันลดป่ะ
ไหนมีเสียงปะล่ะมีเสียงป้งป้งปะล่ะไม่ลดไม่ลดไม่ลด
ไม่มีอ่ะ
ไม่ลดไม่ลดไม่ลด
โอ้ยต้องหาอาวุธอ่ะ
เขาเจอวุธละเขาเจอวุธละ
จัด
นี่ไง เดี๋ยวเขาตี อืม
เอ
อืม้
ย
อืม
มันกัดเขาหนึ่งเง่มอ่ะ
อืม อืม อืม
ไม่ยอมออกมา
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วไอ้นั่นตายแน่
ดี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 
เฮ้ย เธอกระเป๋าเขาหายไปไหนอ่ะ
ก็วางอยู่เนี่ย มาเขาตีบ้างไหม
อ่ะ
เลือดเธอเหลือน้อยแล้ว
มันติดอ่ะ
เธอหลบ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 ใจเย็นๆอุ้ย
เออหวดไปหวดไป
เทียบรถปะ
เฮ้ย เธอเหมือนอากาศจะร้อนเลยอ่ะอากาศร้อนอ่ะ
เฮ้ยทำไมมัน ทำไมมันแดงๆอ่ะ
ต้องเข้าบ้านปะ
โอ๊ยอะไรนักหนาเนี่ย
เข้าไปตีมันเธอเข้าไปตีมัน
ทำไมไม่ตายสักที
เออตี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 ไปหวดไปหวดไป เธอปล่อยมาเขาตีมา เธออย่าไปอัดอย่างนั้น ปล่อยปล่อยของปล่อยของ ไหนอะ เขาเองเขาเองเขาเอง เออ
เออ
จบจบ มีอะไรให้กินบ้างฮะเนี่ย
ไหนมีอะไรบ้าง
อะไรไม่รู้
อะไรครับเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเจอแท้งน้ำอ่ะเอาใส่กระเป๋าได้ไหม
เฮ้ยพิซซ่า
ใส่ไม่ได้อ่ะ
เจอไฟอะไรไม่รู้สว่างดี
<laughs> ขาวจั๊วเลย
ใส่
เธอนี่อะไรอ่ะ
ใส่กระเป๋าไม่ได้อ่ะ
เหมือนจะเป็นเครื่องอันใหม่เลยอ่ะเธอเนี่ย
ทิชชู่ นี่อะไรไม่รู้เกมบอยเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะเข็มทิศเหรอ
ไม่รู้เหมือนมันเป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อฝา
โอเค เฮ้ยมีเกมบอยด้วยเธอน่าจะราคาดีนะเนี้ย
โบลิ่ง
โอ้โหใส่ไม่ได้กระเป๋ามีไว้ทำไมอ่ะ
ใส่ได้เป็นบางอย่างอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยเลือดเธอเต็มแล้วอ่ะ
ใช่มันรีเจนมั้งแต่เราจะถืออะไรไปได้บ้างเนี่ย
เขาได้แค่นี้อ่ะ
งั้นก็ถือนี่ไปแล้วกันหม้อน้ำ
โอ้ไฟนี้ดีอ่ะ
โอ้โห <laughs> ดีจริง
แต่อันเนี้ยก็ดีเหมือนกัน
<laughs>
เอาไงดี
ถืออาวุธไปแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาไปเผื่อมีรถเผื่อมีอะไร
ไป
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนจะมีสิ่งก่อสร้างอีกอันนึงนะ
เฮ้ยจริงด้วย
ไปดูไปดู
ปะ
เดี๋ยวเขาถือบางอย่างไปด้วยดีกว่าไฟแล้วกันนะ
โอ้โหเขาห้ามรถผ่านอ่ะ
ใช่เหรอเราก็ซิกแซกซ้ายขวาไง
เขาบอก เขาบอกว่าถนนนี้ปิดแล้ว
สะพานปิดเหรอ เฮ้ย
น้ำมันเต็มเลย
ข้างล่างเป็นอะไรอ่ะ
อย่าลงไปนะเป็นน้ำ
โอ้ น้ำเหรอเหมือนเป็นภูเขาลึกๆอ่ะอุ้ยสะพานทางไม่ดีทางไม่ดี
โอ้ถ้ารถมา จะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ถ้ารถมาก็น่าจะไปได้แต่ต้องระวังหน่อยอ่ะโอ้โห อุ้ยเธอมีกบด้วยอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
กบ 5,000 เมตรแล้ว
เอ้ยได้รับเหรียญครบ5,000 เมตรแล้วแหละ
เย
ภูมิใจมาก้เลยเสีย Robux ไปเนี่ย
ก็จบไปแล้วนะครับกับ Roblox a dusty Trip ตอน 3 นะครับผมตอนนี้เป็นตอนที่ตัดแยกนะครับยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในตอนที่ 4 นะตอนที่ 4 จะเป็นตอนต่อจาก part นี้นะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งกันด้วยมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย